สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL พามาย่างตลาด ตอนนี้เราอยู่บ้านกุดหว้าครับพี่น้องครับ บ้านกุดหว้าตำบล ตลาด เทศบาลตำบลกุดหว้า บ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พาน้องแกรนด์มาเดินตลาด เออกบ รู้จักฮอดกบ เอาแม่ซื้อเอา จะกินมดแดงแล้วบัดนี้
มันคือพอสูงไหมไอ้
กินมดแดง
แกงใส่ปลาคอใหญ่
จักสิกินหยังนี่ จักทันได้รู้จักอยู่ว่าแนวกินสิกิน
เออบ่ ใส่กับเขาวกินเองบ่อยากกินฝีมือหนูบ่
ฮะ
อยากกินฝีมือหนูบ่
เอาแม่คันเดียวได้กินมีแก๊สแล้วบ่ต้องย้านดอก
เอาเตี๋ย
อืม ซื้อ
มันมีแกงกับบริยา
เพิ่งเอาแก๊สไปอั่น
เล็บยาวอยาก
เติมให้ยายมื้อนี้ครับ
อะไรลูก
อันนี้คือผลลัพธ์ผลงานคุณย่าตัดขนให้นะโอ้แม่นตัดผมให้นะ ผมสั้นแล้ว
ตัดกันให้
ย่างเลาะย่างเลาะเลาะตลาด แกงหอยแกงหน่อไม้ อือฮึ เอาย่างย่างย่าง
กบก็ได้นะจ้า
โอ้
อันนี้เท่าเลิกค่ะ
ยอดป่นกบ ไอ้ภาษาถิ่นบ้านเพิ่นครับเป็นภาษาผู้ไทยครับพี่น้องเป็นภาษาผู้ไทย
FC ได้มากิน
ครับ ภาษาท้องถิ่นของบ้านกุดหว้าเนาะ เพิ่นสิเว้าผู้ไทย จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นสิเว้าผู้ไทย บางหม้องบางกลุ่ม งูพะนะ <laughs> งู
มันไม่ใช่งู
<laughs>
เอียนลูกเอียน
ปลาไหล ปลาไหลปลาไหล
อุ้ยมีแต่ป้าเม่นแม่อาย
เอาติ
แกงเลยค่ะสดๆนี่แหละค่ะ
ปลาน้อย
อันนี้ป้ากะดีค่ะอันนี้จะแบบ
จกหน้า อุ๊ยอุ๊ยตุ๊กตา ตุ๊กตาหน้าเหมือนกันเลย หน้าเหมือนน้องแกนเลย
เลือกใส่เลยอันนี้ใส่สุดกับใครมารับสิ่งได้มึงอย่างทานยัง 150 บาท คือแบบว่าใส่เกือบตอกแตกนะ
ฟ้า ใช้บางหนาโอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม เอายิ้มยิ้มดีๆเร็วยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามอุ้ยเก่ง
ฟิลแบบว่าใส่เกือบตอกแตกนะ
ไป เอาหายางตลาด ตลาดบ้านกุดหว้าครับบ้านกุดหว้า
เขามีบอกพริกบ่
ซื้อไปเลย จะคิดว่าอยู่เฮือนมีหยัง เพราะไม่มีอะไรเลย <laughs> น้องแกน โอ้โอ้ ย่างไปได้เลยย่างลบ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  ลบเออ หาย่างย่าง หาย่างไป เป็นไดย่างย่างตลาดเป็นไดโอ้ ตกใจเบิด <laughs> ตกใจเบิด โอ้เก่ง บ่มีผู้ใดกินนำ ซื้อบักขามแหน่ บักขาม
ถามหัวถามตรงนี้
ซื้อให้คุณย่าก่อน นี่นี่ เอาไปกินนั่นนี่ ผลไม้เย็น ของมังคุด เอาอันนี้เอากับบักขามโลนึงครับ อันนี้เอาไหมน้องแกนเอาไหม นี่ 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 เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน สตรอเบอรี่เอาไหม เรามากินตัวเรามากินแอปเปิลโอ้ยใจเย็นลูก เอาให้เขาจ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน
เออสนใจแล้วบัดนี้
อุ้มไหม
บ่สนใจแล้วนี่แล้วอยากกิน
กินบะเขียบไหม อันนี้กินบ่นี่
แม่นครับ จ๊กกีจ๊กกีจ๊กกี เดินแล้ว
ทั้งหมดแถวตรง เทไทยลมมันเฮือสาว ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวตรง
เออเออโอ้เจ็บโทรศัพท์เจ็บ เออ
อะไรอ่ะ
ซื้อบักขาม
นะ ไง
อันนี้เอาไปฝากคุณย่านะเอาไปฝากคุณย่าเด้อ เข้าใจไหม งงบ่นี่ โอเค
โอเคไหม
โอเค เออเออเจ็บ
เอาคืออะไร มันอยากกินสตรอเบอรี่
เออจังกินเอามา เอา อุ้มมันมัน
ที่ไหน
ถือจูง เอาถือ เออ เออ เอาบ่ล่ะเอาบ่ สิกินอิหยังอีกนี่ฮะสิเฮ็ด
นี่ไปซื้อผัก
ผักอิหยัง
ผักสิ
อยู่ไสบัด ไปซื้ออยู่ไส
ฟังคุณ
โอ้ น้องแกน สิย่างไปไสนั่น
ได้แพ็คที่จูดใช่ไหมเนี่ย
10 บาท ไม่ได้กี่ตูดนะไม่ได้กี่ตูด10 บาทค่ะ หลายนะหางเส้นนะแซ่บเต็มกินไปก่อนมาแต่พูด มาให้แม่ เราค้าเค้กอยู่ด้วย
แม่ติดจะไป
10 บาท
อือฮึ
ไปเซเว่นไหม
เอาสิกินซ้ำนี่ติ
เอาเจ้าหยังสั่น
มันสิอิ่มกันติคนตั้งหลาย
เอาหยังสั่น
ไปซื้อกับข้าวนำตั่วเนาะโอ้ย่างเข้าไปอีกติล่ะโอ้เอ้าสิไปไสอีกเอ้า
กับข้าวบ่ มาได้ลูก
เมื่อยเมื่อยนำแม่กับลูกเด้อโอ้ นี่เด้เฮ้ยหนู ก็สิย่างอีหลีอีหลอนี่เนาะโอ้ยส่ำกันคักแม่กับลูกนี่ก็ได้
ไม่ไร
จังบาทจ้ะ
9 บาท
อันเดียวแค่ทำไมจ้ะ
ไปแล้ว
สงสารคนอยากเขาเซเว่นเด้อ ไป